มานี่ส่งเห็น ต้องเห็นในหลายดอก แล้วพอเคลียร์ดิน สวัสดีครับผมพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วครับผมมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วครับผมเห็ดออก เริ่มดอกใหญ่แล้วครับวันนี้ดอกใหญ่หลายแล้วครับผมพอได้เคลียร์อยู่ครับ พอได้อยู่ครับผม เครื่องมืออยู่ไสล่ะ เป็นตะมวนก็เจ้าแย่งกัน <laughs> ถ้าติดตามชมน้ำกันครับผมพี่น้อง นี่น้ำมันอยู่น้ำเงาใหม่เนาะ
อืมเอาเพก
นี่น้ำเงาใหม่เนาะ
เอาเพกนี่แหละมันไม่หน่อยก็มี
นั่นเงาเพก
นั่นเห็นบ่
นั่น <laughs> มีแต่มันอยู่เด้เนี่ยนี่เนาะเป็นพอจังซี่
มันก็เป็นกำเป็นตัว
อืม นั่น ก็ได้ไปเรื่อยๆครับผมมาหมองนี้คืออยู่ดอกดอกงามแล้วครับผมนี่ ดอกไงแล้ว ผมเคลียร์อยู่หันผมได้เป็นกำ ได้เป็นกำ เดี๋ยวจะไปเคลียร์ต่อ เนี่ยมันอยู่นี่บางหัน แต่ตะมันอยู่เด้ ได้หลายดอกจะได้อยู่นี่ ได้เป็นกำเหมือนเลยบางหัน มัน มันมอแมนดอกจมเนี่ยมันดอกคู่แล้ว
นี่ดินดินนั้นดินมันผงขึ้นมันแตกขึ้นละ
มันขึ้นมันแตกขึ้นแล้ว เมื่อวานดอกหน่อยอยู่สวน อยู่แถวๆนี้ นี่ดอกง่ายแล้ว
เห็นบ่ไปเคลียร์ของเก่าอะคอยเคลียร์ถมมันในบ่เนี่ยมันมีอยู่ในบ่ บ่ได้เคลียร์บริเวณกว้าง
เนี่ย ว้า <laughs>
ต้องเคลียร์เป็นนาเป็นนาไปก็ดีมัน
ได้สองดอก เที่ยดอกเห็ด ดอกงามดอกไง นั่น ข้าวเดียว
นี่มันบ่
อยู่ในป่านี่แหละครับเอาอยู่นี่ละ เป็นมองเป็นมองไปเฮ้า มันออกมันออกไปทั่วเนาะ โอ้ มากก็พอเด้อ พาจนพูนเลย เตี้ย เห็ด พอตาเราอักว่าหั่น ตามันกกขี้
เราเรา เรามาแตะโดดแล้วเราได้หลายแล้วเรามาแต่เฮาพอออกจากเฮาเราแต่ออกจากเฮามาพุ่นเนาะเรามา
แม่นบ่ แม่นบ่
แต่ข่อยว่าพุ่นได้อยู่หาเราเลยมา เขาเจ้าก็กลุ่มเดียวกันไอ้เพิ่งพุ่นเขาเจ้าเลยมา
มันฟูจังซี่มันไข่อยู่เด้ เราบ่ต้องไปโศกน้องเลือก เนี่ย เห็ด ดอกงามอยู่ น่ะ เดี๋ยว <laughs> หมานบ่ยายหมานบ่
พ่อเขาก็ควร
หมานหมานเด้อ
พากันว่าแท้ๆอยู่แสดงว่าญาติกันแม่นบ่
เป็นตะม่วนแท้บ่หั่น
มันเป็นคู่
อืม
เฮ้ย ใส่หมูเจ้าได้
ได้หน่อยๆนึง
เหี้ย
เจ้าบ้านไหน
บ้านโคกสะอาด มึงเจ้าอยู่บ้านไหน
นี่แล้วอยู่
อาดเนี่ย
มันที่ล่านี่ละ
หอย ไม่หอม งาม
ตอนที่แรกมานี่เด้
มานี่ได้แต่อยู่นี่ได้ที่แรกบ่ส่วนกันหนี้บัดก็กลับมาหม้องเก่าบัด
มานี่ว่าที่นี่เลยอยากไปถ่ายคลิปมันบ่มีคนเนาะมื้อเช้าอยู่นี่ เห็นคนหลายๆแต่คนเลยสิไปถ่ายคลิปเห็นเด้
อืม
ก็ได้ไปพุ่น วันนี้กลับขึ้นมานี่คือเก่า
ไปพูดได้สี่หาดอกนึงไปครับเพื่อนหม้องเก่าหั่นดอก
ใส่ไงเนาะ
มันหน่วยใหญ่อยู่นี่หน่วยใหญ่
มันเป็นดินฟูๆตัวนี้ต้น
แม่น
ต้นไม้
มันมันมันฟูน่ะแหม
ใส่กันไหนบ่ควร
เฮาบ่ได้ไปนั่นยากหยังนะมันมันจะเห็นออกมันเลย
โอ้ใส่นี่
เอาเก็บเก็บเคลียร์เคลียร์ <laughs>
คันไปพ่อก็บ่เสียเป็นเลยค่ะ
มันหมานไผหมานมันดอกเด้
ว่าหันเห็นหน้ามันน่ะเห็นหน้าเฮาก็เคลียร์มันก็เป็นมันเป็นก้อนกันอยู่แหมมันโอนอยู่ทางใต้
มื้อเช้า มา อือ บอกแต่มันเนาะ
ถ้ามันพอดูๆมันจะใส่ได้หลายแล้ว
บ่ปากเดียวเฮามันจะยากกัน
อืม
<laughs>
บ่บ่เจ้าบ่เจ้ายากกับหัวกะมาตัวประมาณพอได้ตอนนั้น
อ๋อท่านไม่พอกันนะ
เออข้อยก้มก้มอยู่แถวๆนี่ข้อยเลยเห็นเป็นจุดเป็นจุดมันใหญ่แบบนี้
อยู่แถวแถวนี่ละหาอยู่นี่ละ
ว่าท่านเด็กพอคณะได้ก็เฮาเถอะ
<laughs> อยู่แถวนี่ละ
คนเขาเจ้ามีที่นี่อยู่กลุ่มมันเห็นว่าเขาเจ้าก็สิหาได้อยู่นั่นล่ะ
กูมุข่อยแล้วข่อยข้านไปหาเขาอยู่
เด้
ไปประกาศรถเฮา
มันมันฟูอยู่มันบ่ได้อันโคตรยาก
มันมันมันดินโค้งแล้วมัน
อืม
แม่นมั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 นน่ะมีคนมาเคลียร์มันนะ
มันขึ้น
เมื่อวานนี้มันสิอาจได้ดอกน้อยๆอยู่บัดทีนี้มันใหญ่แล้ว
เนาะประมาณให้ให้เจ้าไหม
มัน
อ้าคนใดดอกเดียว
เนาะ
ไฟมาบ่ถึงน้อยๆเนาะ
นี่ไหม
ไฟบ่ไหม้เด้นี่
แล้วแต่มึงหนีมันบ่
แม่นแน่ที่นี่นี่
ว่าก็ได้ย้อนที่นี่นะฮะ
มีแต่มันให้ ให้ใครพูด
<laughs> มันมันหน่วยงามมัน โอ้นี่ก็ได้หลายอยู่
ผู้คนเขาก็ได้หนีบ่หลายๆผู้คนเขาก็ได้อยู่นี่
ที่ว่าญาติกันว่าหั่นบ่
เออแล้วท่านนี่ไปยังของงานมากบ่ได้
ได้ยินเสียง <laughs> เป็นตะม่วนแท้วะ
งานมากสองร้อยลี่แต่ว่าได้ได้หยังจักเม็ดเดียวเขาก็ได้บ้องค่อยห้องนี่เด้นี่
<laughs> อ่า
งานจะว่าเนี่ย
มามาพ้อเฮ็ดจังห้องติ
น่ะ ค่อยปากบ่เป็น
<laughs>
มันจังม่วนแหมกันห้อง
ก็ม่วนแหล้ว
เราเศร้าเราเราเศร้าตอนเช้าเขาลงมานี่ละก่อนคอยไปเปิดพ่อพ่อ
หาเฮ็ดเนาะ เนี่ยพ่อตาแล้วเอาหม่องนี้เห็นบ่นี่ พ่อตาแล้วผู้ผู้เราไปบางหันน่ะ
เนี่ย
เนี่ย
แล้วแต่บางนี้นะ
นั่นแต่หม่องนี้
มันก็เลยมาคนทั้งคนสิ
อันไปเกี่ยวมันข่อยพ่อมันบ่บาดพ่อใหญ่นี่พาข่อยหนีเนาะข่อยก็เลยไปหาเขาเจ้าเนี่ยคนนี้ล่ะข่อยเลยว่าเขาได้อยู่หั่นพ่ออยู่เด้เขาเจ้าเลยลงมา
อืม
หมู่นั่นไปพ่ออยู่พุ่นคือกันแต่ว่าข่อยบ่พ่อ
นี่มันเจ้าอักอึกอักอึกอักอยู่
<laughs>
ได้แล้ว หลายแล้ว
มันสิอยู่แถวๆนี่แหละครับพอได้เก็บอยู่
เฮาบ่ต้องไปไกล
เอาย่างก็ย่างเมื่อยซื่อๆดอก
งานเพื่อเบิ่งดินว่าดินซุบเป็นปูนขึ้นมาเขาสิสารเบิ่งหันนี่อยู่สองคนดอก
มันดอกใหญ่ดอกงามนะ
ส่งขึ้นมาช่วงนี้มันดินแห้งๆ
เนาะ มื้ออื่นคันเฮาแม่นเฮาบ่ได้มื้อนี้มื้ออื่นคือสิแตกคักเนาะ
แม่น
มื้ออื่นบ่
แต่ฝนบ่ตกมาแรง
เออมื้ออื่น คันคนบ่มาพ้อเดี๋ยวนี้คือว่า
โอ้ยคันแม่นคันแม่นอันนี้แฮ่งคักเด้อ
เฮากับเฮาบ่มาพ้อมันสิแตกขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
สมมุติว่าคันแม่นฝนบ่ตกนี่โอ้ย มันสิแตกเลยมื้ออื่น
ถ้าเฮาหาก็สิบ่นี่
อืม
บ่ทั่วถึงเรื่องมื้ออื่นคันบ่นั่นมาหาอีกโลดมื้อเช้า
มื้ออื่น
มื้ออื่นแตกแท้
หาบ่
ดินดินมันก็สิแตกมันดินมันอันนี้เนาะ
มื้ออื่น คันฝนบ่ตก
แม่น
ตกมันแห้งฝนบ่ตก
เพราะว่าความความชุ่มนี่มันพอแล้ว ความดินมันชุ่มนี่มันพอแล้วมันสิใหญ่แล้วเฮ็ด คันบ่ตกบัดนี้โอ้ยมันสิ ดินเป็นผงๆอะนะ มันสิเบิ่งง่ายเนาะ
โอ้ยผู้ป่วยถ้าชื่อเบิดเป็นพันได้เงินเดี๋ยวนี้
<laughs>
ชื่อมันเขามา
บ่แซ่บ
เขาเจ้าบ่ขาย
บ่แซ่บคือเราหาดอก
เขาเจ้าบ่ขาย
ชื่อ
ผู้ปีเจ้าของ
บ้านเจ้าของแซ่บแต่ว่าอยากหา
เออ
ไม่อยากหา
ซื้อแล้วก็เอาไปให้ไหมล่ะบ่ได้ซื้ออันเลี้ยงอยู่อันตลาดดอก
คือน้ำซุปเฮาขวดไปแล้วติ
ซื้อของคุ้มพอไปแล้วบ่ได้ไปซื้ออยู่อันนำเขาขึ้นห้านแล้ว
เขาเจ้าขายโลจักบาทล่ะ
อือฮึ
โลสี่ร้อย
โอ้ใครอยู่คันโลสี่ร้อยนั่น
อืม ธรรมดาอยู่เด้สี่ร้อย
เจ็ดร้อยแปดร้อยนั่นติ
ไม่เท่าใดก็บ่
เป็นพันก็มี
บ่กล้าดอก กินเท่าใดก็กินเท่านั้นล่ะ
เนาะ คันปานนั้นโอ้ย
ข้อยมักแต่ซุปตัวข้อยบ่มักแกง ได้หมู่บ้านก็ไปซุป
บ่มันจังไดผู้ป่วยอยากกะดอกเนาะ
ผู้ป่วยอยากนั่นเลยซื้อให้กินละติ
มันก็ได้ซื้อตัว
อืม
อยากคักอยากแนวมันอยากธรรมดานะ
เออโอ้ยคันว่าอยากอยากแต่คนป่วย
<laughs>
คนป่วยเนี่ยอยากแห้งคันน้ำอยาก
พ่อไปหอม พอแล้ว
นี่ละอันนี้เอานี่ละบ่ต้องไปใส่หรอก ย่างกับเมียซื่อๆ
ดอกน้อยๆ
แม่มันตัดขาดคือ
ตัดขาดเครื่องเลยดิ โอ้อันทับพี่มันคม
โอ้ย
ทับพี่มันคม
บ่แม่นดอกหมู่บ้านน่ะเขาตัด ตลอดเลยหมู่บ้าน
ไอ้ดอกน้อยมันสิอยู่
เขาบ่ได้ตัดแก๊กหรอก
มันสิอยู่ต่ำๆดอกน้อยๆมันสิอยู่ในอันนั้น
ไปควรลงคือเก่า
ทุ่มใดมันฟูขึ้นมาคือมันดอกใหญ่แล้ว
ไปอันนั้นให้ยายไปเก็บรถเถอะ ก็เจ้าร้านดอกว่าซั่นว่า
<laughs>
อยากคักก็คือ
มันก็บ่ถึงกับหกปานใดหม้องนี้มันก็แปลนอยู่
ข้อยก็เลยจ่ายเขาไปแล้วเมื่อวานนี่หกร้อย
อืม
ก็เลยว่าข้อยไปเก็บเอาดอกจะจะสั่งอีกเด้อมัน
นี่
เบิดหลายแล้วเงิน
พ่อตานั่นนะเอาอยู่นี่แล้วพ่อเดียวนี่นี่นี่
แล้วได้หลายแล้วละมาเอาอยู่
นี่เพิ่นนี่ห้อยแล้วเอาเคลียร์นี่นี่มันนี่
มันเบิด หลายแล้วเงินซั่นดอกข้อยสิอัน
นี่มองเพิ่นเนี่ย
ใส่
เอาแต่นี่ไปหันน่ะมึงที่นี่พ่อตานั่นไหม พ่อตาบันโคกขี้
อ้าห้อยคนขวดไหม
เนี่ย พ่อตาบันโคกขี้เพิ่นเอาอยู่นี่
เพิ่นไปทางไหนกัน
พ่อแล้วเรา
เพิ่นไปน้ำมูลสิ
เออไปแล้วออกไปนี่แล้วแล้วคนเดียวมาเอาอยู่คนเดียวโดนเตยอยู่
ก็ไปหา เราไปหาไอ้หมูแล้ว
เอาเมื่อเขาไปถึงน้องโมแล้ว
มันสิลงหมู
อันนี้ข่อยเราบอกมูเลย
ปล่อยหมูถิ่มวะ
หมูหมา
หมานบ่หมานบ่
เอาลงไปอีกว่าว่าเขาว่า ว่าเขาจะบอกว่าเขาจะบอกอย่าลงไป
ถ้าสิใช้ก็ไปที่ฟังเนาะ
เออเอาอยู่นี่แล้วว่าที่
ไม่ คือบ่เห็นว่ะ มันจะเป็นที่
อยู่น้ำหมูนี่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วสิพ่อสิพ่อแล้วก็สิประมาณเรียนดิมันจะไปมันสิ
ว่ามันดอกเดียวเด้อค่ะพ่อ คืออีเยถึง
เออมันจุ่มกันอยู่หั่นล่ะ
ห้อยพอตาเราเคลียร์แล้วเอาไปบางหัน
มันอ่อนกัน
เราพ่อเลยนะนี่ <laughs> สายปานนี้
เอาอีน้อยไปใส่ละ
นี่
อีไปใส่สมบัติ
เอาจะหันมาหนีมาหนีเรา
เห็นบ่ มันจะตุนได้จังน้อยก็เป็นเรื่องเหงาเฮ็ด
ที่ช่วยฉันเอา
งานเพิ่นพ่อเลยเดี๋ยวนี้ พ่อมองแล้ว มันเมียเฮียนนะบ่
ไปก่อนหาหมู่ก่อน
ไม่หลายแล้ว
มันโคขี้เดียทั้งฝนฝนบ่เที่ยวว่าสันโอ้
บ้านบัวแล้วอยู่บ้านบัวคือ
เออแล้วอยู่บ้านบัว
มันบัวบ่ ทั้งฝนฝนบ่เที่ยว คุยแล้วทางนี้มันไหวเฮาก็ไปทางฝนบัดนี้
ไปงานพูดถึงจ้าพวกบ่ล่ะ
โอ้ย คนก็สิบ่น้อยดอกเขาเจ้าก็สิหาเก็บคือกัน
แต่บ้านอ้างข่อยก็ไปเด้
ไปเฮาก็จอดรถหม้องใดเฮาก็ปักหมุดไว้ตัว
บ้านอ้างก็ไปน้ำหมูเด้
อ้าย
บ้านนี้เขาจังถึงคู่บ่แม่นบ่ อัน ผู้ข่อยเลยว่าเอ้า ซอยนี่คนคือบ่อนไปคือเป็นอัน
นี่ที่กายตัวกายไปดิ
คนคือไก่มันอยู่อั่นข้างไห้เพิ่นแหม
อืม
คนละขึ้นภูข่อยเลยว่าบ่ขึ้นน้ำหมู่แม่นเด้อสิเฮ็ดไปข่อยว่า
ยังบ่ไหวดอกติ
ข่อยเลยว่าซอยขางนี่คืออยู่ข้างไห้เพิ่นคือจะเป็นป่าเผ็กป่าเป็นนี่อยู่
อืมรีบหาไปเลย้
อีพ่อเอ ยไปอีหยังกองโจโก้อยู่
เนี่ย แม่นบ่ติ
กองอยู่กูอยู่ติ
เขาลงมาเขาปล่อยข่อยอยู่ซั่น
เออ
เขากายเฮ็ดไปเบิดติ
เขากายเฮ็ด
หาทางฟ้องทาง ฟ้องก็บ่เอิ้นมากู
เออ
ก็ว่าไป
ผ่านกายเฮ็ด
ที่บ่คือแต่ว่า
ดูคาถาแล้วเอาคักแล้วอยู่นี่
แต่มันมีอย่างที่ออกมา
โอ้อีรอกเด้นี่เพิ่นเอาอีรอกนำเด่น เต็มรถเลย เต็มถุงปุ๋ยเลย
ว่าโคกกลางออกดีดีคือกันล่ะ
แต่ว่าทหารห้าม
ทางไหนก่อน
มันไก่นั่น
นั่น อาหารหาม
แม่เดียวโคกกลางเงา
พวกกลาง พวกกลางใส
โคกกลางรอดติ
บ่
บ่
คือโคกกลางหัวย่าง
แม่น พวกกลางหัวย่าง
โอ้ยพวกไงเฮานี่ล่ะ
โอ้
พวกกดล่างพวกกลาง
โอ้ โคกกลางมันอยู่กลางกลาง
อืม
โอ้เขตทาง ไอ้ทหารอากาศ
ทหารเขาเลยห้ามเขาห้าม
โอ้เขาห้าม
อืม
มันมันหลายๆมันได้เขาหามอะไรว่าหันตัวเคียดิติตู้ ตัวเคียบ่ฮอด
แต่ว่าปีนี้ใครอยู่ตัวอันปกติหน้านี่เขาเจ้าสิบินเด้
บ่ทันฮอดนาพูนละบัดเฮ็ดละโงกออกพูนละ
หน้านี่ มาฮอดเขาเจ้าบ่ทันได้ซ้อมเนาะ
เฮ็ดผัวออกบ่ได้ปัญญาดอก พูนละเฮ็ดละโงกออกพุ่น
เฮ็ดงูเฮ็ดนี่เขาก็บิน
เรื่องงูเสียบคักเด้
เขาสิบิน
แต่ว่าเขาบ้านเปลี่ยนลงมาก็ตัวเฮ็ดละโงก
วันพุธทุกวันพุธ บินทุกวันพุธ เขาก็ซ้อม คือการทหารเขา
ไปนะโถไปผู้ป่วยกิน
อ้าว
มีแต่เอลซื้อมาได้ก็ได้
<laughs> โอ้เพิ่น
ซื้อได้ย่ายซื้อได้ย่ายอยู่
เพิ่นสิคิดอยากแน่เนาะ
เนี่ยอยากแห้ง แกงสดน้ำมันร้อนจ้ะบัด
แม่นบ่ คิดอยากเด้
อืมสดตัวสั่ง
เนี่ย
ผมสิคิดเห็นคิดเห็นตอนผมป่วยคือกัน
แกง แกง
โอ้ย
เฮ็ดหยังก็เป็น
แกง
ป่วยมันมัน
ตาแซ่บตาแซ่บ
ป่วยมันป่วยขึ้นบ่เจ้าเด้คนเป็นนางแข็งแล้วทอผมมือ
แกงอันแกง
บัดที่
คือ
เส้นใส่ผักติ๋วติ
นี่อั่น
ใส่ผักติ๋วใส่อัน
ผักหวานจักหน่อยติ
โอ้คักเลยนะ
บ่ ผักหวานบ่ให้ใส่
คือใส่หน่อไม้
บ่ใส่หน่อไม้
เออ
ใส่ใบขามอ่อนใส่นี่ล่ะ
เออเออต้มเอาเอาส้มๆสดๆนี่ล่ะติ เฮ็ดให้เป็นเสียล่ะ
เสียรากับจางเนี่ยมาบอกเขาอยาก
อืม
เสียราที่มันเจ็บขาที่แตกไงหั่น
อืม
อ้ามึงกูสุดเจ็บกิน
บ่ได้คนแก่
โอ้ย ปวดหลังเจ็บมือแล้ว
เขาจะกินแล้วเนาะเขา
ถ่ายคลิปหรอกบัดนี้
เขาอยากเนาะ ทายแต่ทายเพื่อน
ฮะ
เพิ่นมามันบ่พออุ้มนี่แม่ใส่เพิ่นได้อยู่บางนี้เลยนี่เพิ่นบ่ได้
นี่นี่ยี่มองนี่มองเดียวนี่
เอาอีด้วยไปใส่
ก็ได้ซุปหนึ่ง
เพิ่นบ่ได้มื้ออื่นแหม่ได้แต่บางนี้มาเบิ่งแหน่ไข่ทั่วกระ
ได้บ่
ไฟ
ตา
สงสัยไฟมันมาบ่ฮอด
เอาได้
มันนี่เคลียร์เคลียร์มันมีอยู่แล้วอยู่ในนี่ละ
เพิ่นได้อยู่นี่ไหม
เนี่ย
ใช่
มันฟูเด้
เป็นเบิ่งตาเพิ่นนะ
พูดสิ
มันฟูขึ้นมันมันบ่จมเด้
เออ
พ่อใหญ่บ้านไอ้บัวหรือบ้านอย่างนี้เพิ่นมาเอา
ใหญ่บ่หน่อยเลยแม่ใหญ่บ้านบัว
ก่อนนี่
ไปแล้วเพิ่นเมียแล้ว
เออ
เมื่อเช้านี่ก็มานี่ล่ะผ่านมาฮอดนี่ได้ส่วนย้ายขึ้นไปพุ่น
เออ
ว่าสิไปถ่ายคลิปนี่เห็นคนหลายๆอยู่พุ่น
ว่ามาอยู่ก็ได้อยู่ได้หมดเจ้าเพราะมันเป็นสายอยู่มันตามันเห็น
อืม
หลักฐานยายลิดนะ
หนามันเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าพ่อเดี๋ยวมันข้าวบอก
จะเป็นจังซี่ล่ะมื้อสู่เจ้า
<laughs> เหมือนเพิ่นแย่งกัน <laughs> โอ้ยเป็นตะม่วนเด้
ข่อยเป็นไส
ได้ที่ละไข่
อืม ม่วนแล้วเก็บเห็ดเนาะ
ทั้งมวลทั้งเมีย
มันแต่มันแต่มีเห็ดนี่โอ้ย
มันบ่ใครหน่อยเนาะก็มันตัว
มันใหญ่เต็มที่แล้ว
มันใหญ่ใหญ่เต็มที่แล้วมันฟูแล้วนะ
ถ่ายคลิปได้เงินไปล่ะถ่ายคลิป
กำลังสร้างได้ได้ครับกำลังผ่านกำลังอันนี้ กำลังมีโฆษณาเอาโฆษณาเขา เฮ็ดมาสองปีสามปีได้เข้าปีสามแล้ว
ได้เงินไป
บ้านได้
ได้สิบกว่าเหรียญเพิ่งจะได้สิบกว่าเหรียญ
ฮะ
พี่เด้อ
เพิ่งจะได้สิบกว่าเหรียญ
เจ้าได้เต็มตาแล้วเพีย
มาได้เด้อครับผมบัดนี้ <laughs> ปุ่นทั้งปุ่น โอ้ทั้งผีก็มีเด้อ
มาถ่ายก่อนจะข่อยเป็นที่เด้อ
หลาย หลายเลยพุ่นนะ
ไปคือกันนี่แหละ
พุ่นทั้งพุ่น
ไม่ดังว่าใช่อะ
มันปันปลาใหญ่ปลากวางครับผมพี่น้องก็เด้อ
ใช่ไก่ว่าใช่ ตาใช่ไก่
อยู่มาเฮงมาห้างกัน
ป่าก็น้ำเห็นไรว่าหัวเจ้าตรง
เออแต่มันสิเหียไปไสล่ะดิ
เออ ก็ฮอดส่ง
<laughs>
ตอนนั้นเห็นแต่ส่งกระเป๋า
ตัวจะได้ ยอดวิวหลาย
ฟ้าด่าครอบจริง
กระดาษความติ โอ้ย
ของใส่
ผมว่าไฟมันมาบ่ฮอดหม้องนี้ สปอยมันบ่ได้ถือถือกันนั้น
แล้ว จะหลายบ่
ได้หลายอีหยังว่าเพิ่นนี่
ว้าย
น้อยๆนึง
มันฟูมันฟู
ไปใส่มา
อุ้ยใส่ละ
อ่าอ่าเก็บย่ายเก็บเคลียร์เคลียร์ <laughs>
เอามาเห็นเจ้ายางนี่ต้นนั่น
ไปแห่มึงกันนะเดี๋ยวมึงกันนะ
นี่ละมันอยู่เอานี่ละ
เออคือได้ก้อนใหญ่แท้
เอา
อันนี้คือก้อนน้อยแท้ก้อนหิน รถจอดที่ไหน
เนี่ย
อยู่น้ำกันบ่ขี่ลงมาทางใต้ดิ
ว้า
อ่าได้สูบแล้วซ้ำนี่ก็ได้สูบแล้ว
บ่ได้ เป็นที่ไก่ไม่จ่อมาเอา
เต้ รถเขาอยู่นี่แม่เนาะ
ครับ ว้าย
ปักหมุดไว้ ถ้าจอดเขากับปักหมุดปั๊บโหลดตัว
พักบ่เป็น
เข้าไปใน Google ในไอ้อันนั้นเฮาแหมมีโทรศัพท์บ่
นี่ค่ะ
บ่ถือ
บ่ว่าบ่บ่บ่เป็น
เก็บเห็ดเพาะครับผมโคกสนามมื้อนี้วันที่สามน่ะเห็ดใหญ่เด้อครับผมพี่น้อง จุ่มเดียวเลยครับนี่ เอาแต่อยู่เอานี่ นี่ครับผม บ่ได้เก็บไก่หรอกครับ อยู่ใกล้ๆกัน
นี่
เป็นตะม่วนแท้เด้ครับ
เพราะว่าช่วงนี้
เขาก็มีทหารยืนกันไว้เยอะ ข้างเดือไอ้ข้างบนก็เป็นเครื่องบินบินเซินอยู่นั่นแหล้ว
เขาบ่ได้ไปหาเขาเหรอ
มันอยู่ในเขตโคกสนามบินครับผมพี่น้องมันก็เลยอัน ทหารเพิ่นก็ทำหน้าที่เพิ่น กันเวลา วันธรรมดากับปกติครับผม นายเพิ่นสิมาทุกวันพุธเพิ่นสิมาซ้อมมานี่กันครับผม พอนายมา ลูกน้องก็อยู่บ่เป็นแล้ว ก็มาหาประชาชน <laughs> มาบวกมานี่บ่ให้เขาไป เพิ่นก็ทำหน้าที่เพิ่นครับผม พี่น้องก็หาเห็ดก็ทำหน้าที่คือกัน <laughs> หาเห็ดเพาะครับ
เมียเราได้พ่อกินแล้วแม่
เป็นจังได
โอ้ยประมาณก็เพิ่นดอก
บ่หมานติ
ไปเพิ่นแม่เพิ่นได้แกงดอกข่อยยังได้ว่ายอมอยู่
<laughs> อันยังบ่ทันได้เต็มก้นกระตาอยู่ <laughs> อ่ามันอยู่นี่นี่ล่ะนี่ในป่านี่ล่ะเนี่ย ดอกใหญ่ๆ
ผู้หมานเพิ่นก็มาหมาน
อืม นี่ไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำพ่อตานี่ พ่อตาแล้วพ่อแล้ว
แล้ว
มันอยู่ในหอมมันไหลลงมาหอม
ต่อต่อไปทั้งเพื่อนไปสิลงทั้งใจ
เอาลุ่ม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 ปนี้ลุ่มลุ่มขันเห็นหมองมันแล้ว ขันเห็นดอกหนึ่ง
ไถไถ
ขอให้เห็นเคลียร์เลยบาทนี่
นี่ดีพอเห็น
นั่นนั่นแหละนั่น มันมันอยู่ในหอมสิละ
มันอยู่ในเพิ่นออกคลิปพอดีสิ
อ้าวไล่ไล่
มันอยู่ในเจ้าออกคลิป
ไล่ลงไปเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยเนี่ยวิธีหาได้ครับ ลงทุนเอาทัพพี่มาเลยครับผมนี่
แค่จะวันได้อีกแล้วตัวนี้
นะมันดอกใหญ่เนาะมันดอกใหญ่ดอก
ไม่ได้สองไทยหนึ่ง
อยู่เทิงมองหันนะมองมันหลายๆมองหันไฟสังเกตเบิ่ง ไฟมันบ่ไหม้
หาอยู่นี่สองคน
ไฟไหม้บ่ถึง
ได้พยาเมีย คุณว่า
ไหลลงมา
ไอ้มันเชื่อมันสปอยมัน
นี่กี่มองมึงอยู่อ่ะ
<laughs> ม่วนเด้อครับผมหาเห็ดนี่ สุขไหนจะเท่าหาเห็ดเด้
มันพ่อก็ซุกอยู่แล้วมันบ่พ่อมันไม่ยาง
วิถี วิถีชีวิต ชนบทตามมันนอกครับผมนี่ล่ะครับหาอยู่หากินอาหารตามฤดูกาล หน้าเห็ดก็หาเห็ดครับ มื้อนี้ก็บ่เห็นฝูงงัวพุ่น เดี๋ยวเขาเจ้าบ่ปล่อยติมื้อนี้
ได้ยินเสียงมักกะแลงเพิ่นไปแล้ว
แม่นบ่เพิ่นไปแล้วบ่
ไปแล้ว
งัวหลายฝูงเด้อครับผมงัวเป็นงัวเป็นควายเขาเจ้าไปนำกัน มันไก่โคกสนามเขาเจ้านั่งอนุรักษ์ ฝูงงัวขั้วฝูงไว้อยู่ครับผมทางนี้มันอึดบ่อึดหม่องเลี้ยง ทางอื่นนี่คำว่ามันอยู่ในฟาร์ม โอ้ยงัวฝูงเขาเจ้าพับใส่กระเป๋าหมดแล้ว แปลเป็นซับหมดแล้ว พูนครับผมจุ่มหนึ่งรถจอดอยู่ใกล้ๆพุ่นครับ อยู่ใต้ๆ พูน ยายกันอยู่ครับผมเก็บเห็ดทางนั้นเลย แต่ว่าหม่องนี้ที่หนาๆเนี่ยจักหน่อย มันออกอยู่นี่ครับ ใครเข้ามาก็ พออยู่พอกิน เห็ดมันดอกไงแหละครับ สองมือก่อนนี้มามันกำลัง เป็นไห้บ่เพื่อนดอกน้อยๆ อ้าวซาวซาวซาว <laughs> ใครอยู่มันบ่แดดเนาะ อากาศบ่แดด ห่อเขามากินน้ำบ่เนี่ย
ใช่ดิ ใช่
ยัง
กูจะถามหามึง
เอาหายัง
พามึงเลิกไป
อืม
มึงอุ้มไปทางไหนก่อน
เดี๋ยว
จักเบอร์มันประกัน
บ่โทรศัพท์มาเนี่ย
โทรหากันเอา
เอายังสิโทรหาข่อยย่ำมาหาพี่ยากเกียด มาพี่โทรศัพท์โทรศัพท์บ้านได้เดียว
มื้อนี้ในในหลายก็เมื่อวานอยู่ ดอกใหญ่ พ่ออยู่บ่เจ้า ใช้ละเฮ็ดเฮา
มันก็ดอกสองดอกสามดอกมันมีอยู่
อืม มันดอกใหญ่แหละครับผมเห็ดดอกงาม เออได้หลายเด้มื้อนี้ ได้หลายเด้บัด ไปฮอดบ้านคุยได้ดอกบัดนี้ <laughs> ภาษาเห็ดบ่มีขา <laughs> ถามได้บ่อุ้ยภาษาเห็ดบ่มีขา
ไปนั่นก็จะ
มันเป็นจีจีอยู่แต่มี นี่ในหอมมันทางเป็นจังไดมันบ่ลงมานี่บ่ แม่นดอกนึง นี่
เกียบ่เห็นบ่
ข่อยละเคลียร์อยู่นี่
มันเน่า เกียไปถือกันมาค่ะไปเกียต้องเกียเป็นมา
นี่เด้อ ที่หาเห็ดเผาะก็จะได้กิน <laughs> โลเจ็ดร้อยแปดร้อย นี่นะ คันพ่อดอกนึงมันก็เป็นจุก เป็นกระจุกกระจุกอยู่ เนี่ยมันอยู่จั่งซี้ละ อืมเพิ่นหา บ่ปากบ่ติงอยู่พี่
ขวดน้ำก็มาอยู่บ่
มาอยู่กินบ่ กินน้ำบ่ ขนมก็อยู่ถุงหั่นล่ะ
ขนมปัง
ขนมหมก
ขนมปังอันเด็ก
บ่
โอ้ยขนมปังเขาบ่มัก
ใส่ เป็นใส่
ตะโก้ฮะ
ใส่สาคูบ่
บ้าตะโก้มันเป็นใส่มะพร้าวใส่
เจ้าสิเฮ็ดหยังหั่น
ล้างมือตัวกินกินนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
จักหน่อย
ล้างมือกองทัพเดินด้วยท้องครับผม ขนมหมก
ขนมนก
ขนมหมก
ขนมมันกันไหนเขาเอิ้นขนม
ใส่สาคูบ่ขนมหยังก็คือ
เออขนมอหย่างว่าข้อยก็ลืมชื่อมัน
ขนมหมกนั่นนะ
ข้อยก็ลืมชื่อมันเออขนมบ่
อืม มันเป็นหมกก็เอิ้นขนมหมกนะ
อืมมันได้เหรอค่ะ
ฮะ
มันก็ใส่
กินแต่ใส่ติ เติมพลังก่อน
ไปซื้อ ไปส่งหลานมาแล้ว
ได้หลายอยู่ครับผมมื้อนี้ ดอกงามอยู่นี่ สำหรับคนเก็บเห็ดบ่เป็นส่ำนี้ถือว่า ได้หลายคักแล้ว ที่พาย่างเบิ่งนำพี่น้องเพิ่นครับผมพี่น้อง เพิ่นหาเพิ่นบ่ปากบ่ติงอยู่ เพิ่นนั่นจุบหนึ่ง พุ่นอีก โคตรหลาย <laughs> เป็นกระจุกกระจุกอยู่ครับผม ย่างเบิ่งย่างเบิ่งไปสำรวจกระตาพี่น้องเพิ่นนั่น เนี่ย ดอกมันดอกใหญ่แล้วนี่มันใหญ่เต็มที่เลยนี่
เออ
ซ้ำนี่ละ
หาคิดยาอยู่นี่
นะ คันเห็นดอกหนึ่งขอให้เห็น
อืม
คันเห็นแล้วมันสิอันนั้นเลยเป็นฝูงเป็นหมู่มัน ใบไม้ได้หลายซะ ว่าคันแม่นยามเห็ดเอางูกออกคันมันเป็นจั่งซี้คักเนาะเป็นแปลนจั่งซี้เนาะ ได้บ่ครับ
บ่ค่ะ <laughs> นี่ดอกน้อยๆอืม
ดอกน้อยๆบ่ ลูกมัน
มานี่ท่านเห็นอยู่นี่มานี่ทางใต้นี่
มันพันนั่นน่ะติ เอามันกวางเด้อครับผมพี่น้อง มองหาเห็ดทางนั้นครับ เก็บเห็ดเผาะโคกสนามบินครับผมพี่น้องหมานกันทุกคนอยู่ครับ ไม่หลายอยู่ครับผมมื้อนี้ ได้หลายอยู่หาทางอวยแล้วครับผมมื้อนี้สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วพี่น้องเพิ่นยัง ยังม่วนอยู่พุ่นครับผมทางในพุ่น อยู่ในในพุ่นครับผม ย้ายกันไป เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆกันย่างไปพอมองมันก็ ไม่หลายครับผมบ่ไปพอมองเดียว <laughs> ตอนที่แรกว่าสิบ่ได้เด้ ไม่ว่าสิบ่ได้เฮ็ด ไปพอจุ่มเดียวพอเลยครับ พอปนแล้ว เป็นแปลนครับผมพี่น้องมันมีไปเบิดแล้วเฮ็ด ผู้เขาเจ้ามาแต่เช้าก็กลับไปแล้วก็มี หาทางอวยครับผม โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในไลน์ที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณในไลน์สวัสดีครับ